ของบริจาคใช่ไหมคะ เนื้อหาสาระอันเนี้ยนั่นก็คือส่วนที่หนึ่งเลยคือเราต้องต้องวางระบบนะคะ โดยระบบเนี่ยจะต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างเอ่ยจำแนกนะคะทรัพย์สินของทางราชการและของบริจาคใช่ไหมคะ วางค่ะตรงนี้ค่ะ ควบคุมกำกับดูแลรักษานะคะของราชการแล้วก็ของบริจาคนะคะกำหนดแนวทางการยืมคืนหรือเบิกจ่ายนะคะกับอันนี้ค่ะสร้างความรู้ความเข้าใจ แล้วก็มีการลงนามของท่านนายอำเภอด้วยนะคะในในส่วนนี้นะคะในในส่วนนี้เนี่ยประเด็นที่เรามักจะขาดกันเนี่ยนะคะคือคือเรื่องอะไรเอ่ยคือส่วนที่หนึ่งเลยนะคะคือข้อมูลไม่ครบถ้วนก็คือส่วนใหญ่จะไปอยู่ตรงนี้ค่ะพวกการลงนามอย่างเงี้ยนะคะไม่ได้แจ้งเวียนนะคะแล้วข้อมูลที่มีเนี่ยนะคะไม่ไม่ใช่ข้อมูลของอำเภอตนเองนะคะซึ่งข้อนี้ O ยี่สิบเก้า ใน guideline เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเรื่องของประกาศใช่ไหมคะนะคะประกาศนะคะนี่คือตรง mark เลยส่วนที่มักจะลืมกันตรงนี้ท่านสามารถปรับเพิ่มได้ตามบริบทของท่านเลยนะคะอันจะเน้นย้ำในเรื่องต่างๆอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็ขอให้ท่านนายอำเภอลงนามให้ชัดเจนนะคะพอมีประกาศปุ๊บใช่ไหมก็แจ้งเวียนใช่ไหมคะแจ้งเวียนเพราะว่าจะจะได้แสดงถึงในเรื่องของตัวกลไกของการปฏิบัตินะคะข้อนี้เราไม่มีดูดอนใช่ไหมคะข้อนี้เราไม่มีดูดอนเนาะ
ไม่มี ไม่มีค่ะ
โอเคจะไม่เหมือนกับอีกเกณฑ์หนึ่งของตำรวจเนาะนะคะแล้วก็จะมีเป็นพวกระเบียบนะคะต่างๆนะคะที่ประกอบในส่วนนี้นะคะขออนุญาตปิดปิดไมค์ตัวนี้สักครู่นะคะโอเคโอเคค่ะขออภัยค่ะแล้วก็ในส่วนนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้อควรระวัง error คล้ายๆกันนะคะแล้วก็ข้อสุดท้ายค่ะข้อนี้มีค่าคะแนนเยอะไหมคะข้อสุดท้ายเนี่ยค่ะ
เยอะค่ะ